ก็เรียกว่าทำเพื่อนๆนอนไม่หลับกันหลายคนสำหรับสถิติที่สุดของอู่ superopen ละลายซับ แปดจุดแปด
ใช่
วินาที
ครับ
ตัวเลขที่วิ่งแบบหนึ่งจุดหรือสองจุดสามจุดเนี่ย
โอ
ทำยากไหม
้ ยากมาก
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 วันนั้นที่วิ่งอ่ะ เถียงกันเยอะมากเลย
ว่า
ว่ายังอยู่ในบล็อกเครื่องหลักเดิมหรือ open ไปแล้ว
เป็นบล็อกเครื่องหลักเดิม
ยังหลักเดิมนะ
หลักเดิมหลักเดิมเสื้อใส่ที่เดิมฝาไม่ออกการแต่งรถเนี่ยมันคือจินตนาการ
ครับ
และศิลปะ
ในใจที่คิดว่าจะตั้งเป้าพัฒนาต่อนะเองอยู่ที่เท่าไหร่
แปดหก
แปดจุดหก วินาที
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
ไม่ได้มานานเลยนะสำหรับ
สุพรรณบุรี
ค่ายนี้สุพรรณบุรี วันนี้ ก็ต้องบอกว่าโห เอฟ ซี ขอมาเยอะมากตั้งแต่เรียกว่านายเฮงไป ทำให้เรียกว่า วงการสองล้อบ้านเราสั่นสะเทือนอีกแล้ว สำหรับสถิตินะครับเราอาจจะใช้คำว่าอย่างไม่เป็นทางการ
อ่า
แต่มีให้เห็น
มีให้เห็นมีให้เห็น
มีให้เห็นนะครับสำหรับรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุด
ใช่เงียบมานานรุ่นนี้
ที่ ที่สุดของอู่ superopen ละลายซับเดือดร้อนไปยังรังสิต <laughs> เดือดร้อนไปไปยังมอกรุงเทพนะก็เรียกว่าทำเพื่อนๆนอนไม่หลับกันหลายคนก็โทรกันมาบ่นกัน
เจียวจ้าว
นะ เจียวจ้าวนะครับก็เรียกว่าสร้างสีสัน
สร้างอีสานสร้างอีสาน
นะครับสำหรับที่สุดของอู่ superopen ละลายซับ แปดจุดแปด
ใช่
วินาที
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีความเป็นมาก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมนะเฮง
ใช่
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเมาส์ให้ให้อร่อยเลย
อ่าอยากอยากเดี๋ยวเล่าให้ฟังใช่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 
นะ ใครที่แบบอยากรู้เยอะ ก็อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมีในช่วงของต้นปีด้วย
ใช่
แล้วก็เรื่องของการแข่งทั้งการ
ต่างจังหวัด
แล้วก็สุราษฎร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็เอาเรียกว่าวันนี้ เอาให้หายให้หายหิวเลย
อ่าให้หายคิดถึงอะไรดีกว่าจิก๋อ
นะ อ่าซึ่งจริงๆเนี่ยเรามาเริ่มกันตั้งแต่ว่าไอโครงการนี้มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าเผื่อบางคนอาจยังไม่ได้ดูอยู่กับผมลุงเอ็กซ์นะครับวันนี้เราอยู่กับบล็อกโอซุกะนะครับบล็อกแบตตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับต้องบอกเลยว่าความแข็งแรงคงทนนะครับเรียกว่าใช้งานวันหนึ่งชาร์จลืมเลยแบตนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ นอกจากเป็นบล็อกไฟฟ้าแล้วนะครับก็ยังสามารถเป็นไขควงได้เรียกว่าใช้งานได้หลายฟังก์ชันเลยแรงบิดนะครับเห็นแบตเล็กๆอย่างนี้นะครับสามารถสร้างแรงบิดได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรใครที่สนใจนะครับกดที่ตะกร้าหรือไปติดต่อได้ที่แฟนเพจ iMac Power Tool หรือ Osuka Thailand ได้เลยนะครับ
จริงๆโครงการนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่
วิดีโอเลย
บุรีรัมย์ Superfest อาเซียน
อ่า
อะไรสักอย่างเลยชื่อโคตรยาวเลย
ก็คือประมาณช่วงประมาณสักต้นเดือนธันวา
ใช่ใช่ใช่
อ่า
และ product เนี้ยมันเป็น
ครับ
product จะเรียกว่า ท้ายสุดคือปีที่แล้วเราเน้นไปในเรื่องของสูบนอน open
ครับ
ตอนอหลักเดิม แล้วก็สองบวกสี่ที่สู้กับ เค อาร์
อ่า
และรุ่นเนี้ย มันก็เหมือนว่า เฮ้ยถ้าทันก็ไปเว้ยไม่ทันก็ไม่เป็นไร
อ่า
แต่จริงๆเราก็อยากเป็นเหมือนกันนะ แต่มันเป็นรถรุ่นสุดท้ายที่ไม่ได้ซ้อม
<laughs> ครับ
แต่ว่าเราทำ record จากแรงม้าแรงบิดเนี่ย มันมีความน่าจะเป็นตามสโลแกนถึงเส้นตื่นเต้นแน่นอน แต่ไม่ถึง
<laughs> แต่วันนั้นไม่ถึงแต่ที่ไม่ถึงเนี่ยเป็นเพราะอะไรบอกน้องๆไปนิดนึง
ใช่ เป็นเพราะการ setting ครับ
ครับ
การ setting ในรถที่ ใหม่หมดเลย ไม่ได้ลงพื้นเลย
อืม
รวมทั้งการจัดวางระบบความยาวของโซ่ ความยาวของล้อฐานล้อเนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้ซ้อมจริงๆนะตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ
ครับ
ไม่อยากให้น้องๆไปทำคือการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องพร้อมมากกว่านี้เราบอกตัวเองนะ
ครับ อ่ะ
หลังจากที่มันผิดพลาดมาแล้วเนี่ย มันก็เลยออกตัวแล้วเนี่ย โซ่มันยาวมาก
ครับ
โซ่มันยาวมาก เพราะว่าเรามองว่าเครื่องยนต์ที่มันมีแรงม้าและบิดขนาดนี้ควรจะ
ปรับฐานล้อ
ปรับฐานล้อ แต่เราก็ลืมไปว่าด้วยสรีระนักแข่งเนี่ย
ครับ
มันไม่ตามมาด้วยจึงทำให้โซ่เนี่ย มันมันไม่ไปทางเดียวกับสเตอร์หน้า
อ๋อเรียกว่ามันวิ่งไม่ตรงร่องมันนะนะ
ใช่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 กับแรงบิดขนาดนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ มี ผลลัพธ์ที่ ที่เราได้เห็นกันนั่นแหละคือโซ่หลุด
โซหลุด
ใช่
บางคนเนี่ยดูอยู่ทางบ้านบอกว่าวันนั้นช่างเฮงเครื่องพังเหรอ
ไม่พัง
ไม่ใช่ โซ่หลุดเฉยๆนะเพราะว่าบางบางคนรีวิวว่าเฮ้ยช่างเฮงก้านขาดเครื่องแตกไม่ใช่นะ
โซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนั้นเนี่ยแค่โซ่หลุด
ใช่เพราะยังไม่ไปยังไม่ได้ไปไหนเลยจะพังได้ไงพี่โก
เออคือยังแค่แบบว่าปุ๊บอยู่เลย
ใช่
นะแล้วก็
จริงๆแล้ววันนั้นน่ะเรา เรียกว่า หนึ่งอ่อนเนาะอ่อนด้อยเรื่องประสบการณ์ดีกว่าถ้าพูดแบบที่โกเลยคือประสบการณ์ superopen เนี่ยหนึ่งครับการจัดวางสเตอร์เราไม่ลงพื้นจริง
ครับ อ่า
เราได้แต่คำนวณ
คาดเดา
คาดเดาสองเอ่อความแข็งแรงของตัว body แล้วก็ระยะล้อ
ครับ
เนี่ยจริงๆแล้วรถจะแรงแค่ไหนก็แล้วแต่เครื่องยนต์เนี่ยแต่เมื่อองค์ประกอบของ body มันไม่สัมพันธ์กันเนี่ย มันก็
ไม่ลงเบิร์ด
ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้
ครับ
นี่คือนี่คือแผลแรกเลยที่บอกว่าใช่ใช่
เหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น
เราก็เลย หลังจากเกมการแข่งขันนั้นมันจบมาเนาะเราก็มาเก็บรายละเอียด
ครับ
แล้วก็ยัง เราพวกเรามันดื้อ
ครับ
เราก็ยังคงจะใช้ body เดิมอยู่
อืม
แต่เราก็มองเป็นโฟกัสถึงจุด บกพร่อง ที่มันเกิดขึ้นเราก็แก้เป็นจุดถ้าใครดูคลิปแรกที่วิ่ง เก้าศูนย์สามห้า ก็คือ
ครับ
จะเป็น body
เป็น body
ตัวที่ปลายปีอยู่ ฉะนั้นถามว่าแล้วพี่ทำไมไม่เปลี่ยนเลยล่ะก็คือมันยังมีข้อหลายข้อที่เรายังไม่ได้ตอบคำถามตัวเอง
เรียกว่ายังสงสัยอยู่มันต้องพิสูจน์ทราบก่อน
ใช่ ใช่พอพิสูจน์ทราบได้แล้วว่า body นะตรงนั้นน่ะถ้าการจัดวางฐานล้อการจัดวางท่านั่งคนขี่อัตราทดที่มันเหมาะเจาะพอดีน่ะ
ครับ
มันสามารถถึงเส้นได้
อืม
record อยู่ที่ เก้าศูนย์สามห้า ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น body ตัวนี้
ก็จากค่าย ดีเค
ดี เค ที
ที
เป็นเป็น อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็พัฒนาร่วมกับเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นท่านั่งฐานล้อความยาวน้ำหนักคนขี่
ครับ
ก็จะดูเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเกิด
เรียกว่าปรับไซส์ใหม่เลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเอารถสองคันมาเทียบกันมันจะเป็นคนละคนละ generation กันเลย
ครับ
ก็ ในเรื่องของ body เอง ทาง ดี เค ที เขาก็ support มาแล้วก็แก้ไขเรื่องของความยาวข้างหน้าที่ วันที่วิ่ง เก้าศูนย์สามห้า เนี่ย ผมบอกก่อนว่ามันคือบล็อกเครื่องบล็อกเดียวกับที่เราทำ ทดสอบไว้เพราะมันยังไม่ถูกพิสูจน์ว่า
ก็คือตั้งแต่ธันวาคมเลยเพราะมันยังไม่ได้วิ่งจบ
ใช่ ใช่หนึ่งพังไหมเกียร์แตกไหม รถถึงเส้นไหม
ครับ
สิ่งแรกที่เราตอบคำถามก็คือ ออกตัวได้เปล่าที่ก่ออ่า
ออกตัวได้เปล่า
พอออกตัวได้ถึงเส้นไหมถึงเครื่องยนต์ไม่พัง
ครับ
ระบบส่งกำลังไม่มีปัญหา แต่ body ยังมี อาการที่ไม่เอาพื้น
ครับ
เพราะเราทำรถอยู่เก้า เก้าสี่ไอ้เก้าห้าเก้าหกอะลุงแล้วอยู่ดีวิ่งเก้าศูนย์นะเรา
อ่า เรียกลงมาห้าจุด จุดห้าอ่ะจุดห้าบางคนนี่จะบอกว่าบางทีไอ้ตัวเลขที่วิ่งแบบหนึ่งจุดหรือสองจุดสามจุดเนี่ย
จุดห้า โอ้
ทำยากไหม
ยากมาก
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 อันนี้ลงจุดห้านี่คือครึ่งวิเลยนะ
ครึ่งวิ
นะครับซึ่งเรียกว่าไม่ได้ง่าย
มัน ใช่ทางทางทางเราและ ดี เค ที ก็เลยเห็นว่า main frame ตัวหน้าเนี่ย
ครับ
ที่มันมีความยาวมากเกินไปและจุดรับแรงเนี่ย มัน ไม่รองรับแล้ว
อืม
มันก็เลยเขาก็เลยปรับเปลี่ยนเป็น อัลลอยหกศูนย์หกหนึ่งให้ทั้งเส้นเลยแล้วก็ billet เอา
เรียกว่า billet ยกก้อน
กัดเอา ใช่
โอ้โห
ก็จะเลยเพิ่มเรื่องความแข็งแรงมาคือหนึ่งแล้วรถพวกนี้
ครับ
มันต้องมีความปลอดภัย
อันนี้สำคัญมาก
สอง การบิดตัวของอลูมิเนียมเนี่ย เวลามันอยู่ในแรงบิดขนาดนั้นน่ะ
ครับ
น้องๆต้องเข้าใจก่อนรถที่มีความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวแต่รถที่ แข่งในทางเนี่ยมันจะมีแรงบิดตลอดทั้งทางที่มัน เข็นตัวมันไป
ครับ
อันนั้นน่ะมันทำให้รถเสียรูปเยอะมาก
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่มีอาการที่มันโยก อันตรายถึงนักแข่งก็ จบ record แรก ที่ body นั้นไปก็ถือว่า
เป็น เก้าจุดศูนย์
เราก็ตอบโจทย์ได้ว่า body ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ไม่ได้รองรับแรงมาขนาดนี้
ครับ อืม
ออกตัวได้ไหมออกตัวได้ครับถ้าเราจัดวาง ถูกต้อง
ครับ
คราวนี้ก็เลยมาเป็นเป็น gen สองที่เราไป test test สามในบล็อกเครื่องยนต์เดิม
ครับ แต่ขอถามน้าเฮงก่อนเพราะว่าในในส่วนของตัว body เนี่ยแก้แล้วเครื่องเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
body ต้องเปลี่ยนแต่วงล้อเนี่ย น้าเฮงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
เวอร์ชันนี้บอกก่อนเลยว่า แปดจุดแปด เนี่ยนะครับ แปดจุดแปด เนี่ยเราวิ่งสองรอบ
สองรอบก็เรียกว่าย้ำ
สองรอบ ใช่เรามีการพิสูจน์กันเลยว่า ล้อ หนึ่งจุดสอง
ครับ
ของ เอส สอง เนี่ย ยึด ยางอยู่ไหม
อืม
กับแรงบิดขนาดนั้นนะที่ออกหกสิบฟุตไปแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะบอกว่า
ฟรีทิ้งจุกขาดหรือเปล่า
ใช่ ถ้า หนึ่งจุดสอง เนี่ย เอาตอบกันแบบว่า ตรงใจเลยนะในรถพิกัด เก้าจุดห้า เนี่ยนะ ซึ่งมันมีแรงบิดอยู่ประมาณสัก สี่สิบ นิวตันเมตร
ครับ
มันสามารถที่จะ รัดดางให้อยู่เอาเราพูดถึงข้อดีบ่อยแล้วเราจะพูดถึงให้ฟังว่าแต่พอ
แล้วมีจุด
รันแรกยางแตกเข้าเส้น
ที่ว่าเห็นเวลาแบบมีนิดๆเนี่ย
แปดจุดแปดเจ็ด
ครับ
รันที่สองเนี่ยบอกเลยตรงนี้เลยว่าต้องขอบคุณมองเทพ
อือฮึ
มองเทพบอกว่าเฮ้ยยางแตกเว้ยมาล้อกูมาดิ เอส สองกัน
ให้ยืมล้อมา
แต่ หนึ่งจุดสี่
อ๋อเป็น หนึ่งจุดสี่
อ่า
อ๋อแสดงว่านายเฮงเนี่ยใส่เข้าไปในซูเปอร์เนี่ยคือหน้าเป็นหนึ่งหนึ่งหลังเป็นหนึ่งสองวันซ้อมเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
เพื่อนก็เห็นว่ามันมีปัญหาไง
เอ้ยไม่ไม่ได้แล้วเวลามาแล้วมันต้องต้องต่อ
อ่ะ ใช่
จัด หนึ่งจุดสี่มาให้ลอง
หนึ่งสี่มา หนึ่งจุดสี่นะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่า หนึ่งจุดสอง ของ เอส สอง เนี่ยรองรับรถที่มีแรงม้าระดับเจ็ดสิบแรงม้าบวกเนี่ย ถือว่าเยอะมาก
ครับในเรียกว่ารถเล็กอ่ะ
ล้อ ต้องเข้าใจนะล้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ย เอาไว้ใส่ในหลักเดิม
ครับ
เอาไว้ใส่ในสูบนอนน้ำมันแต่เนี่ยคือรถที่
ตลอ อ่า
วิ่งเลขแปดอ่ะ
ครับ
หนึ่งจุดสอง ยังพาไปได้แต่เมื่อเราเล็งเห็นว่า limit ทุกอย่างที่โกทุกอย่างมันมี limit ถ้าไม่งั้นจะมีล้อหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกมาทำเพื่อ
ใช่อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้นายเฮงก็ยังบอกว่าโครงอ่ะ ที่มันเป็นโครง mainframe เดิมมันรองรับแรงม้าตรงในสูบนอนได้เหมือนกัน
อ่ะ สบาย
แต่พอมาเป็นซูเปอร์ปุ๊บ มันก็ต้องแข็งแรงขึ้น
ใช่
นะ
เช่นเดียวกันพอเรา เปลี่ยนเป็นยูซี่ยืมล้อเพื่อนมา
ครับ
แปดจุดแปด รอบสองจะเห็นเป็นล้อสีทองอันนั้นยืมล้อเพื่อนมา
อ๋อยืมมา
สิ่งที่เราได้ครับ หกสิบฟุตกับระยะเวลากลับมาแล้วเนี่ย ยางไม่กอง
อืม
นี่คือสิ่งที่ เอส สอง คิดมาให้ว่า ขนาด หนึ่งจุดสอง เนี่ยยังรับแรงม้าได้ระดับ เจ็ดสิบ แล้วกันนะแต่ถ้าคุณเยอะกว่านั้น
อ่ะตีไปเจ็ดสิบ ครับ
คุณจะต้องเพิ่ม
เพิ่มขนาดหน่อย
ตาม limit ใช่
อ่า
พอเพิ่มขนาดมาปุ๊บยางกองหายเลย
ก็เลยมาเป็นรันที่สองแปดจุดแปดวิ
ใช่
Eight oh nine eight oh nine S O nine S S S บางทีในวิ่ง run เดียวคนจะชอบบอกว่าฟุกไฟโดดหรือเปล่า แต่ถ้าสอง
อ่า
run นี้เรียกเรียกว่า confirm
confirm
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วครับรถรุ่นนี้ที่เราทำอ่ะมันพิสูจน์ถึงเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ
พิสูจน์ถึงเรื่องของ body main frame ที่เราทำแตกต่าง
ครับ
พิสูจน์ถึงศักยภาพของการยึดเกาะยางกับแรงบิดขนาดนี้เพื่อให้รู้
ครับ
limit แล้วว่าถ้าคุณทำรถไม่เกินเจ็ดสิบแรงม้าเอสตองหนึ่งสองเอาอยู่
เรากล้าบอกอย่างนั้นเพราะว่ามันถูก
อ่า
test มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่ถ้าเกินจากนั้นล่ะพี่เอ้ยมึงต้องขยับนะเพราะว่าเครื่องยนต์มันมีแรงบิดมากขึ้น
ครับ เพราะว่าโดยโดยปกติเนี่ยถ้าถ้าอยู่ในสนามอย่างเช่นถ้าเป็น superopen เนี่ย
อ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นกระทะ หนึ่งจุดสี่ อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าน้าเฮงแบบว่าอยากลอง limit ของ หนึ่งจุดสอง
คือ ผมเป็นมวยเล็กไงผมต่อยรุ่นรุ่นเล็กอยู่
อ่า อ่า
เราหนึ่งสองมาทั้งสามสี่ปีอ่ะแล้วก็หนึ่งสอง
ครับ
จนเราเนี่ยยังไม่เห็น limit ว่ามันควรที่จะต้องเปลี่ยน
มันสุดตรงไหนใช่ไหมอ่า
เมื่อเราทำรถบล็อกพวกนี้ขึ้นมาใหญ่เลยเนี่ยเราก็ได้ limit ที่เฮ้ยมันต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
มันวิ่งได้ไหมวิ่งได้แต่มันมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของเอ่อโครงสร้างล้อกับความเร็วมัน
มันเกิน limit ไปเยอะ
มันเกิน limit แล้วฉะนั้น
ครับ
ทุกอย่างมันต้องสมส่วนครับคือ
อืม
มันเป็นเรื่องของผมมองว่ารถ superopen นะตอนนี้นะมันเป็นเรื่องของการวิจัยในสิ่งที่เราไม่เคยทำชิ้นส่วน part ประกอบตั้งแต่ล้อ body เครื่องยนต์
อืมเรียกว่ามันต้องลงตัวทุกชิ้นส่วนจริง
ใช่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 รุ่นรถรุ่นนี้อยากจะให้เพื่อนๆลบล้างความคิดว่าเอารถในโตมันแรงลองทำดูครับว่าทุกท่านผมเล่นที่หลังเลยนะ
ๆครับ อืม
รถทุกรถที่ทุกท่านเห็นสถิติกันอยู่ล้วนแล้วแต่ผ่านประสบการณ์และการเสียหายจากการเทสทดสอบเพื่อรังสรรค์ผลงานให้พวกท่านได้ดู
ครับ
ไม่น้อย
อืมไม่งั้นไม่เรียกว่าที่สุดของอู่ละลายซับ
อ่ะ จริงๆจริงๆลุงจริงๆผมบอกให้เลย
ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์
ใช่อ๋ออีกอย่างหนึ่งลุง
ครับ
คือเรารู้สึกว่าเรามันเป็นชนเผ่าชาวเวฟอะเราก็เลยแค่รู้จักกับรถเวฟเหมือนที่ผมเคยอาจจะเคยบอกในคลิปก่อนๆเนาะ
อ่า ครับ
เราก็เลยอยากจะลองทำในสิ่งที่มันแตกต่างก็คือลองเราจับเครื่องยนต์สูบนอนเนี่ยมา
มาแข่งดู
มาแข่งดู
เพราะว่าโดยปกติรุ่นนี้บล็อกเครื่องที่นิยมก่อนหน้านี้จะเป็นโซนิก
อ่า ใช่เป็นสปอร์ตสปอร์ตอยู่แล้ว
นะครับ ครับ ก็เรียกว่าน่าจะโดนใจคนรักเวฟ
อ่าอ่าอ่า
หลายๆคนเลย
ใช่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 
นะซึ่งก็ส่วนใหญ่เนี่ยยังมีอีกหนึ่งคำถามนะเอง อันนี้ต้องตอบเพราะว่าไม่ตอบไม่เคลียร์เลย
ว่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นที่วิ่งอ่ะ เถียงกันเยอะมากเลย
ว่า
ว่ายังอยู่ในบล็อกเครื่องหลักเดิมหรือ open ไปแล้ว
นี่ไงหลักเดิม
อันนี้ต้องตอบนะ อันนี้ต้องตอบ
นี่ผมตอบให้สองคำถามเลยเดี๋ยวจะหาว่าจิ๊กโก๋สุพรรณไม่แน่
อ่า ครับ
คำถามนี่เลยนะ
อือฮึ
เป็นบล็อกเครื่องหลักเดิม
ยังหลักเดิมนะ
หลักเดิมหลักเดิมเสื้อใส่ที่เดิมฝาไม่ออก
นี่
ก็คือพัฒนาชิ้นส่วนดีกว่า
ครับ
พัฒนาชิ้นส่วนที่มันจะต้องรองรับการบีบอัดและแรงระเบิดที่มันมากขึ้นจากบล็อกเดิม
ครับ
จากสองบวกสี่จากสูบนอน open เนี่ยพื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือรถพวกนี้เลยหนึ่งเลยครับประหยัดต้นทุนครับ
<laughs>
อยากอยากรู้เรื่องน้ำมัน
ครับ
อยากรู้เรื่องระบบเชื้อเพลิง ฉะนั้นก็เอาเครื่องยนต์พื้นเป็นพื้นฐาน พอจะมีตัวเลขแล้วมาต่อยอดนี่คือวิธีการทำงานผมนะ
ครับ
จะได้ไม่ต้อง
เรียกว่าเติม
จะได้ไม่ต้องไปคิดว่าเครื่องกูไม่แรงหรือเปล่าวะ เอาแค่เรื่องเดียวตรงๆเลยว่า
อ่า
ระบบน้ำมันกับเครื่องยนต์เนี่ยมันอัปเดตได้แค่ไหน
ครับ
ตอบเลยครับว่าเป็นหลักเดิมสอง มีคนถามว่าแม่งเวฟตรงไหนวะ
เว็บตรงไหน <laughs> อาชีนะอาชีเว็บเว็บยังไง
อย่างแรกเลยนะ
ครับ
เสาสี่หลักยังคงเป็นของเวฟ
อ่า
ระบบไฟบางคนบอกว่า ผมเปลี่ยนกล่องนู้นกล่องนี้ระบบไฟยังเป็น เอส สี่
เอส สี่เป็นเว็บ
เป็นเป็นชุดไฟในบ้านเราอยู่
ครับ
ยังคงเป็นสี่เกียร์
อ่า
และเป็นเกียร์เพลาสเตอร์แล้วก็รูปแบบเกียร์ของเวฟ modify อ่า
เว็บเลย ก็เรียกว่าเรียงเกียร์
ใช่อ่ะเรียงเกียร์ที่โกอ่ะเรียงเกียร์
อ่าเรียงเอาเกียร์เดิมเรียง
อ่ายังเป็นระบบ ส่งกำลังของคลัตช์เนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นแถบของ Sonic Modify อยู่แผ่นของแผ่นขาก็ยังซื้อ
อืม
Sonic มาเปลี่ยนได้
ครับ อย่างที่น้าเฮงบอกอะก็คือเรายกเว็บเครื่องของเวฟหลักเดิมอะ
ใช่
ไป develop อีกหน่อยแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยผมเห็นชัดเจนสุดเลยเนี่ยเป็นเว็บแน่เลย
ใช่จะถามว่า
<laughs> ฝาจันไฟ
ใช่ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่อง billet ทั้งตัวถ้าคำว่า billet เอาไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ขอเป็น standard
ครับ
แต่ถ้าไม่เรียกว่าเป็นเครื่องเวฟงั้นก็เรียกว่าเป็นเครื่องบล็อกเครื่องยนต์สูบนอนก็ได้
อ่า
อ่า
แล้วแต่คุณ
เอาให้ท่านสบายใจแต่แต่ตอบคำถามนี้ว่า
อ่า
หลักเดิมครับแล้วก็ยังเป็นยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของเวฟในบางส่วนยังไม่ถึงกับ ไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
แล้วก็ยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์สูบนอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือยังไงก็ต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่ายังไงก็เรียกว่าเป็นบล็อกเวฟได้อยู่แล้ว เพราะว่าในกติกาของการแข่งขัน เอ็น จี โอ เนี่ยมันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วหนึ่งต้องเป็นรถ
ตลาด
ตลาด
ใช่
แล้วก็ต้องสูบเดียว
ใช่
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ น้าเฮงทำ มันก็คือตรงตามกติกาอยู่แล้วส่วนน้องๆเนี่ยคือบางคนเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ย
ตรงคำไทยจาครับ
อย่างที่เขาถกเถียงกันเยอะๆคือว่าเฮ้ยโหมันเรียกว่า เวลาเรียกว่ามา battle กับอย่างบล็อกเครื่องของโซนิกได้
คือ มันจะต้องมองอย่างนี้
ครับ
เครื่องยนต์เนี่ย ในบล็อกเครื่องของสูบตั้งกับสูบนอนก็จะก็จะแยกกันออกไปตามลักษณะการใช้งาน ตามลักษณะการดีไซน์
ครับ
บล็อกสูบตั้งโดยส่วนใหญ่จะเป็น sport touring
อ่า
ถูกไหม
ใช่ครับ
รถสูบนอนเนี่ยก็จะเป็นรถ street use แม่บ้านกำลังเยอะๆขึ้นเขาขนของ แต่วิธีการ modify พวกเราก็รู้กันอยู่ว่าเวฟมันถูกพัฒนามาเรื่อยๆและต่อเนื่อง
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
เวฟมาไกลมากนะมาไกลมาก
มาไกลมากแล้วก็
ใช่ และเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของการพัฒนาครับเครื่องยนต์เนี่ย เราคิดว่า เครื่องยนต์แทบจะทุกประเภทแล้วครับถ้าเรามีการพัฒนาต่อยอดแล้วมีความชัดเจนในเรื่องของการทำวิจัยมันสามารถ ปรับโครงสร้างให้มันทนสิ่งแรกเลยมันต้องทนทำไมต้องแข้ง billet วะอ๋อมันทนจิ๊กโก๋ มันแรงกว่าเดิมเปล่าไม่แรงกว่าเดิมแต่มันทนกว่าเดิมแน่นอน
อันนี้สำคัญ ใช่
ลดการสั่นสะเทือนสั่นสะท้านเขาเหวี่ยงขาดเขาเหวี่ยงไม่บิดนี่คือจุดเริ่มต้นของความแรง
อย่างแรกที่ต้องมี
คือแม่งทนเลยแต่รถอยู่ดีเปลี่ยนแข้งปุ๊บบอกว่าจะเอา จี พี เอส ไม่มีหรอกจิ๊กโก๋แต่เชื่อได้ว่าหนึ่งปลอดภัย
ครับ
สองสั่นสะท้านน้อยลงสามทนทานมากขึ้น พอพื้นฐานมันดีแล้วเหมือนเราปลูกบ้านจิ๊กโก๋ว่าเสาดีแล้วขึ้นชั้นสองเลยเพิ่มกำลังอัดเพิ่มอัตราส่วน
อ่า ครับ
ของที่เคยพังมันก็จะไม่พัง
ก็เรียกว่าเติมไปได้
อ่ะถูกไหม
ครับ
ฝา billet ใส่ทำไมอ๋อเท่ ถามว่าใส่ฝาเดิมได้ไหมได้
<laughs> มันดูรวยดีได้ไหม
จริงๆแล้วครับการแต่งรถเนี่ยมันคือจินตนาการ
ครับ
และศิลปะ ถูกไหมลุง
ใช่เลย
มันคือจินตนาการและศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วเรารู้สึกว่า เมื่อแข่งเราทำได้เราต้องทำไปนี่ได้ไหมอ่ะ
คือมันควรจะมาคู่กัน
ใช
เรีย่กว่าดูให้ให้มันเป็นตรีมของมัน
ใช่ ใช่
อ่า
อย่าคิดมากจิ๊กโก๋
นั้น
ฉะนั้นก็ยังเป็นเครื่องบล็อกเวฟอยู่
ใช่
บล็อกสูบนอนนี่ว่า
อ่า เรียกว่า สร้างกระแสสำหรับรถรุ่นนี้มากเลยสำหรับที่สุดของอู่
ก็ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็สนุกสนานแล้วก็เป็นการพัฒนาวงการดีกว่า
ครับ ใช่เพราะว่าจริงๆต้องบอกกันว่าอย่างช่างบอมเนี่ยเขาก็ไปทำสถิติ แปดจุดเก้า ไว้
ใช่
ก็น่าจะปีกว่าๆแล้ว
ใช่
ซึ่งตอนนี้ หลายๆคนหลายๆอู่ก็เรียกว่า ลากเครื่องลากรถที่มีอยู่กลับมาดูหรือไม่บางทีก็บางทีไม่มีรถก็เอาทำเว็บใหม่เลย
ใช่ใช่ อ้าว
อ่ะเพราะว่ามีและที่ทำสถิติใหม่ได้ด้วยเว็บก็มี
ชื่อ ถ้าเมื่อไหร่ทำได้คนหนึ่งผมเชื่อว่าสถิติเนี้ย ไม่ใช่สถิติที่ดีที่สุด
ครับเพราะว่าอย่างที่นายเฮงบอกก็ถ้าน้องๆฟังมาจากต้นคลิปก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเพิ่งเริ่มโปรเจกต์เมื่อธันวาคม
ใช่
แล้วก็ยัง ยังอยู่ในเครื่องหลักเดิมอยู่นะ
ใช่
ถ้าถ้ากติกาเนี่ยย้ายหลักก็ไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะฮะ
มันไม่ใช่สถิติที่สุดและยังเชื่อว่า ช่างที่เล่นกันด้วยกันเนี่ย
ครับ
ยังคงพัฒต่างคนก็ต่างพัฒนาสถิติให้มันดีขึ้นแต่แค่เราต้องการ การพัฒนาในวงการพวกเรา
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องคอยติดตามพวกผมและผองเพื่อนด้วยว่า
อันอย่างนี้ดีกว่า เป้าปีนี้ คิดว่า superopen ที่สุดของอูจะ ในใจที่คิดว่าจะตั้งเป้าพัฒนาต่อนะเองน่าจะ อยู่ที่เท่าไหร่
แปดหก
แปดจุดหก วินาทีที่ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรนะ
ใช่
โอ้โห
ผมผมผมมองว่ามัน มันยังมีจิ๊กซอว์ที่ขาด
ครับ
ยังจะต้องหาในบางส่วนมาเติมเพื่อสร้างความแข็งแรงของเครื่องยนต์ก่อนถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
เพราะบางคน ดูแล้วไม่มีความรู้เรื่องรถเลยเนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าเราโม้หรืออะไรเงี้ยก็อย่างที่นายเฮงบอกว่าจริงๆเอาง่ายๆสองจุดเนี่ย ได้จากอะไรบ้างก่อนดีกว่า
โหครั้ง
เหลือเยอะเลยนะเนี่ย
สอง สองจุดเนี่ยนะต้องหมดประมาณหลายหมื่น ตอนนี้ครับ
<coughs> แต่หาได้เนี่ย
ตอนนี้นะครับเรื่องของ เชื้อเพลิงโอเคแล้วเชื้อเพลิงอ่ะ
ครับ
สำหรับผมเด็กใหม่นะก็ยังไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไรมากมายเพราะเรามองโครงสร้างเครื่องยนต์เรายังรองรับไม่ได้
เรียกว่าใช้ให้สมส่วนเหมือน
สมส่วนก่อนไม่ถึงเส้นก่อน
ไม่ยังไม่ได้ที่สุด
ใช่ใช่
อ่าฉะนั้นแสดงว่ามีมีน้ำมันละอันหนึ่ง
ก็ยังอยู่ ก็จะมีเรื่องของ
เป็นจุดจุดที่หนึ่งหมายถึงว่าอ่า
จุดที่หนึ่ง คราวนี้ก็จะมีเรื่องของลูกสูบลูกสูบด้วย
ลูกสูบ
อาจจะต้องเป็นฟอสฟอสร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปอกแข็งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะ
อ่า
ไม่ให้กำลังอัดมันลีนออกไป
ครับ
แล้วก็ทนต่อการกัดกร่อน สามการสูบ
การสูบ
การสูบเป็นจุดอ่อนแอที่สุดกับของรถรุ่นนี้ เมื่อเราเราเราทำยิ่งทำรอบเยอะแรงกระตุกมันก็เหวี่ยงเยอะ
ซึ่ง ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์เชื่อมต่อมันหลุดความเสียหายมันเกิดเชื่อเฮงสิ
มันก็เรียบร้อย
เฮงเฮงเจ็บไปเยอะ
<laughs> เห็นไหมอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างแบบแค่สามสามส่วนที่คิดว่าจะเก็บสองจุดเนี่ยเอาแบบพื้นฐานก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ต้องทำถ้าเกิดเพื่อนๆฟังมาเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับความแรงวะคือนั่นแหละครับคือพื้นฐานของความแรงคือความทนทานที่จะรองรับกับพลังต่างๆที่เราจะใส่มันเข้าไป
ครับ
อยากจะให้น้องๆนะครับหรือเพื่อนๆที่ชอบแต่งรถพูดบ่อยมากเลย อย่ามองถึงว่าไอ้นู่นถูกกว่าไอ้นี่ถูกกว่า ให้มองถึงความปลอดภัยของตัวท่านเองสองความคุ้มค่าในเงินที่คุณจ่ายไป
ครับ
แล้วก็เรื่องของวัสดุที่จะมารองรับในสิ่งที่คุณอยากได้เช่น คุณอยากจะได้สองร้อยสิบ จี พี เอส
อ่า
แต่คุณบอกว่าก้านสามร้อยใช้ได้ใช่ครับ
ได้นานไหม
แต่ว่าได้เท่าไหร่บางครั้งบางคนได้ห้าบางคนได้สามรอบ บางคนติดเครื่องพังแล้ว
ครับเร่งเฉยๆพังก็มี
ใช่ ไม่เถียงครับว่ามันได้แต่วัสดุแต่ละประเภทก็จะถูกรองรับแรงม้าแรงบิด
ครับ
เป็นส่วนๆขึ้นไป
เชื่อว่าน่าจะหายสงสัยสำหรับที่สุดของอู่ จากค่าย เครื่องจักรสีเหลืองนี่ วันนี้ ติดตามชมใน อี พี ต่อไปเลย
ใช่
แจกทรงเลยหน่อย
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนก็แบบว่าอยากดูแบบ close up ใกล้ชิด
อ้าวได้จัดให้
นะก็เดี๋ยวไปติดตามชม อี พี ต่อไปได้เลยครับว่า ทรงของซูเปอร์เอาแบบ คันนี้นะเพราะว่าเป็นคัน
อ่า
ที่ประจำอยู่
F F F C อยากได้ตรงไหนลุงลุงจี้มาเลยเดี๋ยวผมจะ
โอเค
อธิบายแบบสิบแปดตลบให้ฟังเลย
ครับผมไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.